เหมียว story ภูมิใจเสนอ
ดวงใจสังหาร ตอนที่ 29 เหล่าขุนนางต่างพร้อมใจกันกดดันให้ฮ่องเต้รับหมอหยางเข้ามาในวังหลวงอีกครั้ง เพื่อให้ช่วยบำบัดอาการติดฝิ่นของเหล่าขุนนางให้หายขาด แม้ฮ่องเต้จะไม่ทรงพอพระทัย ทว่าการนำศัตรูมาไว้ใกล้ตัว บางทีพระองค์อาจทำอะไรได้ง่ายขึ้นก็ได้ ตงหยางทอดสายตายาวไปยังท้องฟ้ายามราตรี แสงดาวส่องประกายวิบวับชวนมอง ดวงดาวนับร้อยบนนั้นยังดูมีพลังมากกว่าตัวเขาเวลานี้เสียอีก ท่านอาคิดถึงจับหัวใจ ทำได้เพียงบอกกล่าว ฝากสายลมเท่านั้น เฟยหมิงเจ้าอยู่ที่ไหน ดวงดาวนับร้อยก็ไม่อาจตอบคำถามนั้นได้ แม้อีกมุมหนึ่งใต้ผืนฟ้าเดียวกันนั้น เฟยหมิงก็กำลังจ้องมองดวงดาวเช่นเดียวกันนั้นก็ตาม พรุ่งนี้เจ้าต้องเข้าวังหลวงแล้วนะ เจ้าพร้อมสู้ศึกครั้งนี้หรือยัง พี่หยวนอี้ในใจของข้าไม่ได้ต้องการบัลลังก์นั่นเลย มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าโดยชอบธรรม ท่านจะเดินทางไปพร้อมกับข้าหรือไม่ แววตากังวลจนจิวเจี้ยนไม่กล้าปฏิเสธ แน่นอนสิ ข้ายังเป็นผู้อารักขาท่านหมออยู่นะ คำตอบนี้สร้างความอบอุ่นใจให้ตงหยาง แม้จะไม่มีโจอูซานติดตามไปด้วย แต่การมีมือปราบหยวนอี้เคียงข้างไปด้วยนั้น เป็นสิ่งที่ตงหยางคาดหวังที่สุด และโชคดีที่มือปราบผู้นี้ไม่ทอดทิ้งเขาระหว่างทาง ท่านได้ข่าวเฟยหมิงบ้างหรือไม่ ที่ข้ามาเจอเจ้าก็เพราะเรื่องนี้เช่นกัน สร้อยคอพร้อมจี้ล็อกเก็ตยื่นให้อย่างกังวล ตงหยางรับมาดู ไม่ได้รู้สึกคุ้นตาเลย ไม่เข้าใจความหมายที่จิวเจี้ยนจะสื่อ ท่านมาบอกว่ามันเป็นของเฟยหมิง ที่เจ้าไม่เคยเห็น นั่นเป็นเพราะหมอเฉินได้เก็บสิ่งนี้ไว้แทนนาง ท่านต้องการบอกอะไรข้า เหล่าจือเก็บสิ่งนี้ได้จากวังหลวง หมายความว่า จิวเจี้ยนยิ้มนิดนึงก่อนกล่าวต่อ อาจจะใช่หรือไม่ใช่นางก็ได้ อย่างน้อยการเข้าวังหลวงในครั้งนี้ตงหยางก็มีเป้าหมาย คนที่เขาตามหาอยู่อาจติดอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง ใต้เท้าตาเหี่ยวนำราชโองการมาด้วยตัวเอง พร้อมนำขบวนคณะของหมอหยางเข้าสู่วังหลวง กลายเป็นที่จับตามองของชาวเมือง ดูเหมือนว่าท่านหมอผู้นี้จะซื้อใจชาวเมืองเอาไว้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ชะตาของเจ้ามันควรจบไปตั้งแต่ 12 ปีก่อนแล้ว ใต้เท้าเถาปิงมองด้วยสายตามาดร้าย หมอหนุ่มกลับเข้าวังหลวงในฐานะหมอเพื่อช่วยรักษาอาการติดฝิ่นของเหล่าขุนนาง ตำหนักในถูกตั้งขึ้นเป็นโรงหมอชั่วคราว เพื่อให้หมอหยางทำงานได้สะดวกขึ้น ตำหนักที่ว่านั้นเป็นตำหนักของอดีตราชินีในกษัตริย์ผู้ล่วงลับ ฮ่องเต้ทรงตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น เพื่อดูท่าทีของหมอหนุ่ม ตงหยางรู้ว่าตนกำลังถูกทดสอบ ที่เป็นเช่นนี้ฮ่องเต้คงกำลังสงสัยในตัวของตนอยู่ ท่านเองก็หูตาไวมิใช่เล่นนะท่านอา หมอหยางได้แต่คิดในใจ ความเป็นปกติคือวิธีกลบเกลื่อนความสงสัยได้ดีที่สุด จับตาดูพวกมันเอาไว้ให้ดี ฮ่องเต้ทรงกำชับอีกครั้ง ใต้เท้าตาเหี่ยวรับพระบัญชา พร้อมจัดหาเวรยามที่ไว้ใจได้ที่สุด ประจำจุดณตำหนักใน เพื่อคอยเป็นสายรายงานให้แก่ตน องค์รัชทายาทเห็นว่าพี่ชายเสด็จเข้าวังหลวง จึงเสด็จไปทำหน้าที่รับรองด้วยตนเอง พร้อมเตรียมนางกำนัลประจำตำหนักคอยถวายช่วยงาน หากท่านพี่ประสงค์สิ่งใดสามารถบอกข้าได้ทุกเมื่อ ขอบพระทัยองค์ชายพะยะค่ะ หมอหยางรู้สึกถึงความจริงใจ องค์ชายผู้นี้ช่างแตกต่างจากองค์ชายลีฮันนัก ไม่เป็นไร ข้าทำในสิ่งที่ควรทำ คำพูดนี้บ่งบอกได้ว่าองค์ชายเฟยฮุ่ยปักใจเชื่อไปแล้ว ว่าบุรุษตรงหน้าเขาคือองค์ชายเว่ยเจีย พี่ชายต่างโลหิต ซึ่งประสบเหตุที่ห้ามกล่าวถึงเมื่อ 12 ปีก่อน เฟยหมิงเห็นกลุ่มคนจำนวนหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่าง นางจึงแอบดูด้วยความสงสัย กระทั่งได้เห็นมือปราบท่านหนึ่งกำลังมองมายังนาง ด้วยกลัวจะโดนจับได้ เฟยหมิงจึงรีบซ่อนตัวหลังพุ่มไม้ ทว่าฮ่องเต้ก็เสด็จมาจวนตัวเข้าพอดี ยามเห็นเป็นนางกำนัลจึงตำหนิที่นางนั้นมีพฤติกรรมสอดรู้ จึงจะสั่งลงโทษนาง แต่องค์ชายเฟยฮุ่ยก็เข้ามาเห็นเสียก่อน จึงเอ่ยปากปกป้องนางเอาไว้ เสด็จพ่อนางไม่ใช่นางกำนัลพะยะค่ะ ฮ่องเต้รอฟังคำของลูกชายต่อ นางเป็นคนรักของลูก ขอได้โปรดเสด็จพ่ออย่าลงโทษนางเลย ฮ่องเต้นิ่งไปสักพัก เช่นเดียวกับจิวเจี้ยนและหมอหยาง ยามได้ยลโฉมหน้าสตรีนางนั้นใกล้ๆ ไม่ผิดแน่นางคือเฟยหมิง ตงหยางได้ยินคำพูดขององค์ชายเฟยฮุ่ย ซ้ำๆในหัว มองดูรอยยิ้มของเฟยหมิงยามอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ชาย นางไร้ซึ่งเยื่อใยต่อเขาราวกับว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จิวเจียนเองก็ปวดใจเช่นกัน ได้แต่จ้องมองนางเคียงข้างกับชายอื่น ข้าควรละเว้นโทษนางสินะ ฮ่องเต้ใช้สายตาเหยียดสตรีตรงหน้า ก่อนปลายตาไปมองหมอหยาง ที่ทอดสายตาไปทางสตรีนางนั้นเช่นกัน ไร้ซึ่งความสงสัยแม้จะรู้สึกคุ้นหน้าเฟยหมิงอยู่บ้างก็ตาม นางใช่เฟยหมิงหรือไม่ จิวเจียนถามขึ้นทั้งที่มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว หากเป็นคนหน้าคล้ายก็คงไม่เหมือนนางได้มากขนาดนี้ ตงหยางเสียงเศร้าลงเช่นเดียวกับแววตา เกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่ จิวเจียนตั้งใจจะหาโอกาสพูดคุยกับเฟยหมิงสักครั้ง อย่างน้อยก็เพื่อไถ่ถามความเป็นมา ตำหนักองค์ชายเฟยฮุ่ย นี่ตัวข้าเป็นคนรักขององค์ชายจริงๆสินะ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม หากแต่ความทรงจำในหัว หาได้มีเรื่องราวของตนกับองค์ชายไม่ สตรีไร้หัวนอนปลายเท้าเช่นเจ้า ไม่มีวันได้เป็นพระชายาหรอก อย่าฝันเฟื่องให้มากนัก เขยซินช่างแซะ เหน็บแนมทุกประโยค เฟยหมิงมองขวางเบื่อต่อปากกับขันทีร่างอ้วนผู้นี้นัก นางจับดาบขึ้นมาก่อนจะชักออกจากฝัก จ่อปลายดาบสีเงินไปยังชายคางของเขยซิน ทันใดนั้นฤทธิ์ยาที่ท่านหมอได้ให้นางก็ออกฤทธิ์ ในตาพร่ามัวมองเห็นเขยซินเป็นห้าคน จึงตวัดปลายดาบไปมาฉิวเฉียดชายคางเขยซิน ก่อนร่างแบบบางจะหมดสติลง เป็นวิธีการรักษาของท่านหมอที่เน้นให้นางได้พักผ่อน เพื่อช่วยฟื้นคืนความทรงจำ ต้องลำบากข้าแบกเจ้าอีก แม้จะเอ่ยปากบ่นแต่เขยซินก็ทำหน้าที่ไม่ขาดตอก ใช่ว่าเขาจะรังเกียจเฟยหมิง กลับกัน เพราะความเอ็นดูจึงอยากให้นางได้มีชีวิตอิสระ อย่าได้ติดอยู่ในวังหลวงแห่งนี้เฉกเช่นเขา ขอบคุณนะพี่เขยซิน เสียงละเมอที่ทำให้ขันทีปริ่มหัวใจ ท่านทำทุกอย่างผิดพลาดไปหมด ถังเปาบอกคนในห้องขังก่อนวางอาหารที่นำมาด้วยมอบให้ลู่อี้ เจ้าเองก็ควรทำเช่นข้า เช่นนั้นแล้วจุดจบของข้าก็คงไม่ต่างจากท่าน ไม่หรอก จุดจบของเจ้าย่อมดีกว่าข้าแน่นอน เสี่ยวเซินส่งข่าวมาแล้ว จดหมายน้อยส่งให้อดีตหมอหลวงรายงานถึงปฏิบัติการที่ล้มเหลวอีกครั้ง นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะช่วยท่าน จากนี้ไปตัวข้าไม่ขอข้องเกี่ยวกับพยัคฆ์ทมิฬอีก ประกาศชัดถึงเจตจำนงก่อนออกจากห้องขังไปด้วยสีหน้าผิดหวัง อรุณรุ่งของวันใหม่ หมอหนุ่มยังคงทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่อง ความเหนื่อยล้าตลอดคืนส่งผลให้ร่างกายอ่อนแรงปวดล้าไปทั้งตัว ตงหยางจึงแอบหลบออกไปเดินเล่นรับอากาศยามเช้า มีหมอกขาวบางๆปกคลุมในสวนดอกไม้ดูสบายตา เหยียดแขนยืดเส้นยืดสายโยกคอไปมาคลายกล้ามเนื้อต้องสะดุ้งยามได้เห็นสตรีคุ้นตาโผล่มาปรากฏตัวตรงหน้าเขา องค์ชายเฟยฮุ่ยลูบผมเฟยหมิงเบาๆ ทั้งสองมองหน้ากันต่างฝ่ายต่างอวดรอยยิ้ม หากมองผิวเผินไม่ต่างจากคู่รัก ตงหยางหลับตาลงด้วยความปวดใจ เขาหวังว่าภาพเมื่อครู่นั้นเป็นเพียงความนึกคิดของเขาเอง ทว่ายามลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง องค์ชายเฟยฮุ่ยได้พาเฟยหมิงมาแนะนำให้เขารู้จัก เมื่อวานเกิดเรื่องขึ้นเสียก่อน ข้าเลยไม่ได้แนะนำนางให้ท่านรู้จัก ตงหยางมองหน้าเฟยหมิงได้ใกล้ขึ้นกว่าเมื่อวาน แววตาของเขาเศร้าลง แต่ยังฝืนยิ้มยินดี เก็บความปวดใจเอาไว้ แม้ตอนนี้อยากจะถามคนตรงหน้าเหลือเกินว่าเหตุใด เจ้าจึงจำข้าไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฟยหมิงยื่นมือขวาออกมา เธอรอให้อีกฝ่ายจับมือด้วยไม่ไหว จึงยื่นมือเข้าไปจับมือท่านหมอด้วยตัวเอง ก่อนเขย่ามือนั้นเบาๆ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แม้บุรุษทั้งสองจะแปลกใจในการกระทำของนาง แต่ก็ไม่มีใครถือสา ปล่อยให้นางได้ทำตามใจ ดูไปแล้วรัชทายาทเฟยฮุ่ยใส่ใจเฟยหมิงเป็นอย่างมาก เขาพูดถึงบาดแผลที่แขนนั่น จึงทำให้ตงหยางได้รู้ว่าเฟยหมิงได้รับบาดเจ็บ หายดีแล้วล่ะค่ะ รีบแย้งพร้อมชูอวดแขนทั้งสองข้างให้ดู เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โจอูซานออกมาจากตำหนักพอดี สายตาของเฟยหมิงเหลือบไปเห็น และแน่ใจว่านั่นคือคนที่นางรู้จัก หญิงสาวรีบสาวเท้าตรงไปยังอูซานทันที เมื่อไปถึงก็ผลักเข้าที่อกชายหนุ่ม พลางเอ่ยปากต่อว่าเขาที่ทอดทิ้งนางไว้ ละทิ้งความเป็นเพื่อนรัก ร่วมมือกับองค์กรเพื่อกำจัดเธอ ยังไม่สาแก่ใจ ฉวยเอาไม้กวาด ฟาดคุณชายตระกูลโจไม่ยั้งมือ จนองค์ชายเฟยฮุ่ยและตงหยางต้องช่วยกันห้ามปราม ปล่อยข้านะ ข้าจะตีมันให้ตาย เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือไร สารเลว ดวงตาแข็งกร้าว เฟยหมิงนึกโกรธเตาฟงที่หักหลังเธอ นั่นทำให้คนไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่างโจอูซานเลือดขึ้นหน้า แม้จะเป็นสตรีที่รู้จักก็ไม่มีสิทธิ์ตราหน้าเขา นั่นเพราะความทรงจำของเฟยหมิง เธอจำโจอูซานไม่ได้ แต่จดจำเตาฟงเพื่อนทรยศผู้มีใบหน้าเหมือนกับโจอูซานได้เป็นอย่างดี ชายร่างสูงเดินเข้าไปประจันหน้าหญิงสาว โดยมีหมอหยาง และองค์ชายเฟยฮุยจับตัวนางเอาไว้ จิวเจียนได้ยินเสียงดังจึงออกมาดู ยามได้เห็นสตรีนางนั้นใกล้ๆ ใช่เลย นางคือเฟยหมิง จอมยุทธหญิงที่เขาตกหลุมรัก ไม่ละสายตาไปไหน แม้เสียงดังรอบตัวก็ไม่อาจเรียกความสนใจของจิวเจียนได้ เขาดีใจมากที่ได้พบนางอีกครั้ง ฮ่องเต้ได้มอบภารกิจสำคัญให้หลินซื่อ โดยข้อเสนอจะแต่งตั้งนางเป็นฮองเฮา หากภารกิจนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดี แม้จะเคยถวายตัวให้ฮ่องเต้ แต่หลินซื่อยังเป็นเพียงนางกำนัลไร้อำนาจ แต่ข้อเสนอนั้นช่างเย้ายวนใจไม่น้อย หญิงสาวจึงจำใจยอมให้มือสะอาดได้เปื้อนราคีสักครั้ง นำเห็ดพิษใส่ลงในน้ำดื่ม พร้อมยกมันไปวางยังตำหนักในที่หมอหยางและคณะพักอยู่ บัณฑิตเซียวเจินเดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้ว เขาตรงไปยังสำนักรับฟังคำร้อง ตามคำบอกกล่าวของน้องสาวเพื่อพบมาเทียนอี ทว่าเวลานั้นมาเทียนอีได้ออกเดินทางไปยังชายแดนใต้ ตามคำขอของแม่ทัพเตียวเวิน บัณฑิตเสี่ยวเจินร้อนใจแต่ก็ไม่อาจออกเดินทางไกลได้ในตอนนั้น เพราะสังขารชราของตนจึงทำได้เพียงรอคอยให้มาเทียนอี้กลับมาเท่านั้น บัณฑิตเฒ่าชั่งใจอยู่นาน หากตนเลือกกลับบ้านไปตอนนี้ภรรยาที่เขาทอดทิ้งไปจะยังยินดีต้อนรับเขาอยู่หรือไม่ เฮ้ย หากไม่ไปที่นั่นก็คงไม่มีที่ไหนให้ไปอีกแล้ว ถึงเวลาต้องเผชิญหน้ากับความจริงแล้ว เสี่ยวเจินมุ่งหน้าไปยังบ้านซึ่งเคยเป็นเรือนหอของตนและภรรยา การพบหน้ากันครั้งแรกในรอบ 12 ปีราบรื่นกว่าที่คิด ที่ต่างออกไปคือความรู้สึกผิดในใจของเสี่ยวเจิน ได้มลายหายไปจนสิ้นเพียงเพราะคำพูดของภรรยาอันเป็นที่รัก ท่านกลับมาแล้วเหรอพี่เสี่ยวเจิน ใช่ ข้ากลับมาแล้ว น้ำตาไหลออกมาอย่างไร้การควบคุม เขาโอบกอดภรรยาอันเป็นที่รักแนบแน่น สูดดมกลิ่นที่คิดถึง ปล่อยโฮออกมาโดยไร้ความเขินอาย ข้าคิดถึงเจ้าที่สุด กระซิบบอกเบาๆ ก่อนได้ยินเสียงภรรยาตอบกลับมาด้วยความรู้สึกเดียวกัน จิ๋วเจี้ยนเห็นความผิดปกติในน้ำดื่ม สีและกลิ่นที่เปลี่ยนไปทำให้เขาแน่ใจว่า น้ำดื่มนี้ต้องมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ จึงจัดการเทน้ำทิ้งทั้งหมด ตัวการคือเห็ดพิษนี่เอง ว่าแต่เป็นฝีมือของใครกัน จิวเจี้ยนครุ่นคิด แรกเริ่มเดิมทีเขาสงสัยในตัวองค์ชายลีฮัน แต่บัดนี้องค์ชายได้จากไปเสียแล้ว เป้าสงสัยต่อไปจึงเป็นโจอู่ซาน ต้องเป็นเจ้านั่นแน่ๆ ใครกันหรือพี่หยวนอี้ ลากตงหยางไปคุยกันลำพัง เล่าความสงสัยทั้งหมดให้หมอหนุ่มฟัง พลางกำชับให้เขาระวังตัวตลอดเวลา ท่าทีเป็นห่วงของจิวเจี้ยน มองออกว่าไร้ซึ่งความเสแสร้ง ตงหยางได้แต่ลอบยิ้ม ตัวเขาช่างโชคดีนัก ที่ได้พบเจอสหายเยี่ยงนี้ ทำเป็นเล่นไปเหอะ หากข้าไม่อยู่ ระวังเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เมื่อพูดดีด้วยเห็นเป็นเรื่องตลก ก็ขู่ซะเลยจะได้รู้จักหวาดกลัวเสียบ้าง ข้ารู้แล้วน่า ย่อตัวลงดูเห็ดพิษที่ใส่มาทั้งต้น แช่ลงในน้ำเพื่อให้พิษในเห็ดกระจายออกมา เจ้านี่มันดึงดูดความตายได้ตลอดจริงเชียว แค่เห็ดพิษไม่ทำให้ท่านตายหรอกนา ว่ายังไงนะ ใต้เท้าหวังร้องลั่น ยามได้ยินข่าวของลูกชาย ตัวเขาเองเวลานี้มาถึงชายแดนใต้พร้อมกับหม่าเทียนอี้ แม่ทัพเตียวเวินจึงแจ้งข่าวหมอหลวงให้ใต้เท้าหวังทราบ ลู่อี้น่ะเหรอก่อกบฏ หม่าเทียนอี้ยังไม่เชื่อสนิทใจ ลู่อี้ได้รับโทษทัณฑ์ในสิ่งที่เขาร่วมมือกับฮองเฮาก่อกบฏเป็นไปไม่ได้ พี่หวัง ลูกชายข้าโดนใส่ร้าย แม่ทัพเตียวเวินจะย้ำว่าลู่อี้เป็นคนรับสารภาพ แต่พ่อผู้รักลูกดุจแก้วตาดวงใจ ยังปฏิเสธพร้อมเชื่อสนิทใจว่าลูกชายเป็นผู้บริสุทธิ์ อีกด้านหนึ่ง องค์ชายรองได้รับข่าวการสิ้นพระชนม์ของมารดาเช่นกัน พระองค์ทรงเสียพระทัยมาก ที่ท่านแม่ต้องมาจบชีวิตลง จึงรีบร้อนออกเดินทางกลับวังหลวง เพื่อทวงความยุติธรรมให้มารดา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เหมียวเหมียวด้วยนะคะ